กรมการพัฒนาชุมชนได้เสนอนำกิจกรรม Kick Off ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง และเห็นผลเป็นรูปธรรม สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่น เกิดความตระหนักในการอนุรักษ์และฟื้นฟูบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตพื้นที่ตำบลและชุมชน รวมทั้งเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้ อันเป็นการเสริมสร้างความสามัคคี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าม่วงนั้น เล็งเห็นถึงศักยภาพของเส้นทางอื่น ๆ ในอำเภอ ที่สามารถพัฒนาและขยายผลในโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยมีเส้นทางดังต่อไปนี้